สวัสดีค่ะพอกันก็ไม่ต่อยเนาะโอ้ยเออเดี๋ยวเด้อพี่น้อง
เมียนห้องอีกแล้ว เมียนห้องอีกแล้วเมียนห้องอีกแล้ว
อัน มื้อนี้แม่ต้อยก็สิมาพาโยกย้ายห้องเนาะค่ะโยกย้ายห้องห้องแม่ต้อยเนาะค่ะเพราะว่าห้องนี้อันหัวหน้าเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาก็โอ๊ย
เอา แม่ต้อยได้ผีผีบ่าทางไหนล่ะผีบ่าทางไหนมา
ก่อน
ผีบ่าทางไหนล่ะมา เอาผีบ่าทางไหนล่ะมา
สิง่ายไปใส่อีก
เจ้าได้ผีบ่าทางไหนมาซอย
คือเนาะ
ก็ดูง่ายแค่เดียวดิ
เอาเอา
คืออะไรล่ะ
สวัสดีหลาบันนา
สวัสดีผมสวัสดีผม
สิง่ายไปใส่
สวัสดีหลาบันนาชาแนลสว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่เตี้ย
แม่เตี้ยเปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะ
แม่เตี้ยเปลี่ยนไปแล้วค่ะ สาวจะเป็นมือ
ถ้าเมียนดูหลายมันก็เลยปึกถึก
สาวจะเป็นมือกล่องเด้อจ้า
เมื่อย
อันผมกับบอสาค่ะ
มื้อนี้สิ
เออภาษาเฝ้า
บอบีผมจักเทือ
โมเมน บ่ทันตื่นบ่จักพุ่นตื่น
เฝ้า เฝ้า
หัวกับ
ย่านมาท่านหมู
น้ำจักอาบหรือบ่อาบ
นะเอาทั้งพี่ทั้งพี่หันทั้งพี่
อ่า แต่ว่ากะสิ
หันทั้งพี่
กะสิค้นตัวนี้ล่ะไปก่อนเอานักนักๆกูมูนี่ล่ะ
ทั้งพี่หันทั้งแกง นั่น เห็นบ่
เอานักนักๆกูมูนี่ล่ะ
เอาจักอาบน้ำลงมาหาหมูเน่าก็เน่า
ขนของแม่นบ่อ่าคอยกะสิขนตัวซุ่มนี่เด้อ
ค่ะ มื้อนี้สิพาหมู่
มา เอาตัวนี้ล่ะ
มาย้ายของย้ายห้องเนาะค่ะ
แม่แม่ อย่าไปไกลเราเราบ่อาบน้ำออกไกลๆเรามันสิเหม็น นั่นอย่าไปไกลเรายังว่าอย่าไปไกลเรา
ไปเฮาวันนี้
ป้าป้าขนของขนของ
เดี๋ยวก็สิพากันนั่นเก็บเนาะค่ะเก็บทยอยเก็บลงไป
เอาแต่แน่หนักๆลบลบหนัก
มันมือกล่องนี่นี่
ลบหนักหนัก
มีหยังให้มือกล่องถือซอยมามา
เอาถือกระตา
อันสาวจอยก็สิเป็นมือกล่องค่ะ ทั้งทั้งทั้งจับกล่องให้แม่ต้อยแล้วก็ทั้งยกของซอยนะคะ
เอาไปอยู่ข้างหน้ารถเนี่ย
หอมอีวานงตุงนางละบาดนี้เออไปกันบาดนี้จ้ะ
อืมค่ะ เอาซื้อไว้
เอา
เอาหัดสาย
นี่มันหลายเนาะสมบัตินี่นะ
ผลอีหลาจังได้หยังเนาะผล <laughs> อีหลาได้น้องเนาะอีหลา
ได้เกิดจ้า
อีหลาสิลากเกลือเพิ่นบ่
นี่นี่นี่
อีหยังอีกบ่ดิ
นี่เอามาแทนนี่โอ้ยห่อนห่อนเลยนี่ร่างเกือบร่างเกือบไม่มีต่อย
งานแขกงานแขก
สมบัติของเราคือหลายแท้เนาะสิค้นแล้วบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
อันนี้ก็อันนั้น อันนี้กับผมไม่ไงวันหน้า
มีว่านานบ่
ผมไม่ไงวันหน้า อันนี้ก็
นี่กับผมไม่เตี้ย
สูตรไม่ไงวันหน้า
นี่ค่ะสุดไม่
เอาไว้แป้งสั้นละบัดบัดหามันมีผู้ใดใส่งานแสดงเนาะเอารวมด้วยช่วยกัน
สุดไม่ว่านานจ้ะ
โอ้ย
เอาอีหยังอีกล่ะบาดนี้
เดี๋ยวเด้อ
เอา
ประมาณหน่อยค่ะ
เอาเออบ่ทันได้ไปอยู่จ้า
ช่วงบ่าย
สวัสดีอาจารย์สารเนอร์ทั้งหุ่นจ้ะ
เดี๋ยวเด้อทายขาล่างนี่ก่อนค่ะ
ขึ้นกุมารแล้วแม่เตี้ย
อีหล่าบ้านนาเฮ็ดหยังหาหยังอีกน้อเสียวแนวเนี่ย
อันโน้ จ้า
เดี๋ยวยายเตี้ย
เอาแต่ทายเลย
เดี๋ยวพ่อเขาจะขนของอยู่จะขนของอยู่
ยัง แล้วแล้วแล้วจัง
แล้วอยู่แต่บ้านเสียวนั่นอยู่จ้ะ
เดี๋ยวรอแม่ต่อยแป๊บนึงเนาะค่ะ ของอันนี้เพิ่นเก็บไว้แตะโดนแล้ว
บัดนี้เราก็สิมาขนออกเด้อค่ะอยู่หน้าห้องค่ะเอ้า
จ้า เลยจะย่อไป
วางไว้วางไว้
ก็ต้องมาขน
มีแค่นี้เนาะ
อันนี้จะเป็น
อหย่างแค่นี้ฮะโอ้สาด
สาด สีดำ
สาดจัน
สาดดำ
สาด
มันก็สิมาขนของหม้อนี้ออกนะคะ
สาด สาดไอเวลาเพิ่นไปออกงานเนาะค่ะ มันมันเป็นสาดอันนี้ก็กันน้ำอะนะ
อืม
มันเป็นปูปูพื้นที่เปียกเนี่ยที่กองเขาน้อยที่เขาน้อยนี่ก็แม่น
ยากน้ำพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยใหญ่ของตำบลหนองกลัว
เอากินโลดเนาะ
เนี่ย หึเออกินด้วยปลาเฮา
ไป
หาม
แม่ก็สิหามให้ไป ไป
ได้บ่ล่ะ
ได้ ไป
เอาไปไปไป
ไปไป หามซอยกันนะคะนี่ หามสาวจากกลางอีหลาบ้านหน้าหามคนละฝั่งค่ะ ไป
สมสมบัติหลายโยกง่ายเขามาอั่นแต่ละอย่างเนาะค่ะนี่เขาก็ทยอยเขามาแบบว่าแม่ต้อยง่ายมาจากข้างบนลงมาข้างล่างเนาะค่ะ
แล้วแม่
นี่จะเป็นห้องออฟฟิศค่ะ เป็นเป็นข้างล่างแถวออฟฟิศเนาะค่ะ
ไปทุกคนให้อีกสัก
นี่ก็กำลังตั้งเวทีอยู่นะคะ FC ตั้งเวทีอยู่ค่ะ
ยังมาหลายอย่าง
ยังบ่หลายอย่างเนาะค่ะคนไปกัดอยู่นี่บ่
กระเป๋าของใครเห็นตาอันมาดามจูนเนาะค่ะใส่แบบนั้นมาดามอีท
มาดามอีด
คือวะคะ
ดามอีตึงบ่ไม่ไม่ต้องไปขนเก็บ
ฝรั่งถึงค่ะฝรั่งถึงเอาอันนั้นไปใส่ไป
เข้าห้องมานี่ เพราะว่าอันนี้เฮาก็ขนเขามาแน่ล่ะค่ะ FC บัดนี้แม่ต้อยเพิ่นก็สิมาจัดห้องนะคะ ตอนแม่ต้อยเพิ่นขนมาอั่น
ค่ะ
กับ
คนมาวังหนึงหันคนหนุ่มบ่ไหนแล้ว
จ้า
นี่ล่ะค่ะจัดวันเป็นที่เป็นทางดอกพี่น้อง
ห้องใหม
เอาจัดจัด่จัด
ใช้ไรมาก ๆ จ้า
เออ
โอ้มื้อแรกนี่เนาะเพิ่นมานอนมื้อแรกนี่แม่ต้อยต้องฝันเลขให้ FC เด้มื้อแรกนี่ต้องบอก FC เด้อ
แม่นบ่ล่ะ
เข้าใจบ่คุณแม่
แม่นบ่ล่ะเตี้ย
มานอนห้องใหม่นี่ต้องฝันเลขเด้
แมนจ้า
มื้ออื่นมื้ออื่นนี่วันที่หนึ่งได้เลขออก
มือเลขออกเลยเนาะ
แม่น
น่ะนั่น
เอาจัดถาเด้อจัดถาเดี๋ยว
อะอีหลาบันนาจัดท่า
เดี๋ยวสิค้นอีกมาอีกที่หนึง
เดี๋ยวไปหาเป็นนำไปต่อยไปนะคะ
จ้า
ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ โอ้ยแดดธรรม
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
บรรยากาศ แดด
มื้อแรกนี่ต้องนอนห้องมานี่ต้องเจออันฝันเลขเด้ F
นี่ละค่ะเข้ากาเข้ากะย้ายจากห้องนี้ลงไปห้องออฟฟิศนี่เนาะค่ะบ่ได้ไป
ไปข้างหน้าออฟฟิศจ้ะวันนี้ก็เฮาก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันคือเก่าแล้วจ้ะ FC
นั่งเรือของไม่ต่อยนั่งเรืออีหยังเนี่ยโอ้ยนายคนเด้
เบิ่งค่ะเพิ่นจังพุ่นยังที่นอนยังที่นอน
เดี๋ยวคือมื้อนี้จังมาก่อยจังม่วน
เหลือที่นอนนี่ค่ะเขาท
โอ้ยผู้ใดสูงมาเอาเนี่ยนี่
โอ้ยจะเป็นมีแต่ผู้สูงสูงมาอยู่น้ำกัน
สูเลือนเลือนกันอยู่แค่นิดนึงค่ะ
ห้าเอ้ย
เอาแน่ติโอ้ยนี่ได้หมวกก็ใส่ตัวนี่น่ะ
มีซะดีต่างบ่ใส่กันยางต่างเนี่ย
มันยางสาดแดดเอ้า
เอาใส่เข้าไปเพื่อกับเขาวใส่เข้าไป
เอาใส่ดอก
เออเอาก็ดีใส่หลาย
เออใส่เลยใส่เลยน่ะ
เออ
เอาถือเอา
น่ะเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้นี่ไป
กระติกน้ำกระติกน้ำเออเอาไปให้มันเบิด
โอ้
เอาสาดอยู่นี่เอาอยู่บ่นี่
ยกินน้ำจะไว้นี่ล่ะเมืองส้มก็ได้บ่ต้องมากินนี่ล่ะ
โอ้มันสิได้เข้ามานี่เลยติอืม
เกือบไม่ต่อยว่ามันนั่น
แม่น
เอาไหมเที่ยว
หมอนไผล่ะฮะหมอนไผ
อีหยังอีหยังทีม
หมอนนั่น กระปุกครีมนวดผมเสีย
เราคือบ่เอาแล้วว่ะ
สายฟืนสายไฟไว้นี่ล่ะทุกคน
ไป
เดี๋ยว
ถือแม่กระติกน้ำน่ะ
อีหยังอีกแน่บัดเดี๋ยวเรายังไปจัดอีกเนาะ
ดอกไม้นี่บ่ไปโซ่บ่
ดอกไม้เดี๋ยวจังมาเอาที่หลัง โอ้ยโยกง่ายสมโนกลัวอพยพอพยพ
พยกแล้ว
อพยพ
หาปูกันนะบ้านี่
โอ้ยมันสิเจิมบ่เฮ้อบัดนี้
เอาไปไปปูนแล้วก็ไปนอนบัดนี้ฝันเลข
อ่าปูลง
โอ
โอ้
้
นี่นะคะทีมงานค่ะสสี่สาวคือเก่าค่ะ สี่สาว สี่สาวสาหรือว่าสาไม่ต้อย
โอ้
ซ่าตอนเนาะค่ะ
ย
อืมมีแต่
เห็นอยู่ทั้งเวทีอยู่เนาะ
สี่สาวสาได้จ้ะนี่
ทำทาตีทำอ้นจัดจัดซื่อๆดอกเด้อค่ะพี่น้องอุ้ยฮ้อนแดดฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย
เบิ่งเบิ่งของสาวโสดค่ะ
โย
แม่ตอนแล้วยังรับอยู่รับสมัครอยู่เด้อจ้าแล้วเป็นสาวโสดแล้วรับสมัครอยู่
โสดแต่บ่สด โสดแต่บ่สด
เป็นหยังสิบ่โสดเนาะ
บ่สด
เอาคือสิมานอนโลดเอา
โอ้ยอันนี้ก็เอาไว้ข้างนอกก้อนเตียงเลยนี่
สิฟันเลขแล้วบ่นี่นอนล่ะ
นอนไปนอนไปรับเองนอน
เออนอนเอาเลขบ่านอนเอาเลข
มื้ออื่นวันที่หนึ่ง
มาแม่ต้อยมานอนเอาเลขมานี่เจ้าไปนอนค้างอันกันเจ้าหุ่นไป
มื้ออื่นวันที่หนึ่ง
ไปไปนอนเอาว่าซั่นผลอีหลาบาน่าก็เมื่อยแล้วค่ะ มันเดียดนะคะคุณกันขนของตากเดี๋ยวได้จาก FC พุ่น
เสียบปลั๊กว่าสิเปิดพัดลมแล้วเสียบปลั๊กอยากเปิดพัดลมตับโอ้ว่าของเสียบปลั๊กเสือเร็ว
เมื่ออีหลาบาน่าแสดงตลกอีหยังก็โอ้ย
เพิ่นมาเพิ่นเปิดแล้วเด้ติ
เสียงมาก็
โอ้ยอืมเอาไว้นี่ล่ะสักก่อนซุ่มมื้อนี้
เอาจังจัดจังจัดผุนไปนอนซะก่อนไปผุนเพิ่นนอนแล้วผุนทั้งผุน
จัดจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ห้องก็ได้
งานเอาโชคเอาลาภจ้า
บ่ อืม
เอาว่าแม่นยกของข้างเทิงไว้อยู่ข้างล่างบ่แม่นตัน
ห้องน้อยๆ ห้อง
โอ้
สวัสดีค่ะวันนี้มา
น้อยๆ
ยงามก็ข้างเทิงอยู่เด้อนี่มีแต่ว่ามันบ่กว้างปานไหน
บ่อันนี้ก็พอพออยู่เนาะค่ะ
พอดีนั่นล่ะ
ตรงนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมไว้เสื้อผ้ามุมใส่ของใส่ของสอยเนาะค่ะ
เหมาะพอดีนั่นล่ะก็เจ้า
ทางที่ก็จะเป็นอิหยังแล้วอาญะอยู่ติจัดบ่ได้จัดเป็นที่เป็นทางเด้อค่ะ พี่น้องเอาบัดนี้เฮาก็สิลา FC ละบัดนี้เนาะพอดีว่ามื้อนี้ก็เฮาก็แบบว่า มันก็จะไล่สดแล้วเนาะเฮาก็สิยากก็เลยว่ามื้อนี้ว่าย้ายของซะว่าซั่นก็เลยพากันย้ายของ
ใหญ่เมื่อย
แล้ว
ลงมา
เติมแล้ว
เรียบร้อย แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะไอ้พากันย้ายห้องของแม่ต้อยเนาะค่ะ
เสร็จสรรพเรียบร้อย ค่ะ เดี๋ยวลืมลืมให้เบิ่งห้องน้องตุ้ย อันนี้ อันนี้ห้องห้องแม่ต้อยจะอยู่จังสีเนาะค่ะ จะอยู่ห้องนี้บ้านนี้ อันนี้ก็ห้อง A ห้องน้อง A นั่นถัดไปประตูที่สามนั่นก็เป็นห้องห้องน้องตุ้ยเนาะค่ะนี่นี่ค่ะห้องน้องตุ้ยก็จะย้ายลงมานี่แล้วค่ะ นี่ค่ะห้องน้องตุ้ยก็ได้ อืมห้องน้องตุ้ยจัดแจงที่นอนมาให้เพิ่นแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ มีแอร์มีหยังพร้อมมีหน้าต่าง ตรงนี้จะเป็นห้องน้องตุ้ยเนาะค่ะ ถัดมาก็เป็นห้องน้องเอ ห้องน้องเอแล้วก็ห้องแม่ต้อยค่ะ ห้องแม่ต้อยห้องแม่ต้อยสิอยากรกกว่าหมู่แหน่จักหน่อย ของหลาย โอ้ย
ก็สมังงะแค่นั้น
อาวันนี้เฮาก็มาลา FC แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันกับแม่ต้อยใหม่เนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ก็ดีสั ปวด
โอ้ยสามสาว
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
แต่สำบายข้างเนาะผู้หนึ่งเนาะ
เมื่อยมันนอนหมุน.